ผมขอเรียนยืนยันว่า พวกเราพรรครวมไทยสร้างชาติ เราไม่ได้เข้ามาเล่นการเมืองเหมือนที่เขาพูดกัน แต่พรรครวมไทยสร้างชาติเราจะมาทำงานให้ชาติบ้านเมืองให้กับพี่น้องประชาชนไม่ได้เข้ามาเล่นเกมการเมืองครับ
เขาผมลงผมเจอใครไม่ได้เลยเหรอเขามารายงานเรื่องที่ผมตั้งเขาเป็น หัวหน้าทำงานเรื่องการติดตามแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเข้ามารายงานว่ามีผลที่ไหนอะไรยังไงจังหวัดไหนบ้างที่ลงไปแล้วแล้วแก้ปัญหาไปกี่รายแล้วนะครับเรื่องการเมืองก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากนักเพราะท่านก็เป็นพรรคการเมืองของท่านนะผมก็ ต้องปรึกษาอะไรผมอ่ะก็ปรึกษาเรื่องอะไรอ่ะ อ้าวก็ทุกพรรคก็เป็นเรื่องของนโยบายพรรคของเขามันจะไปเกี่ยวอะไรเขาอะใช่ไหม มันก็เป็นพรรคการเมืองพรรคหนึ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่ก็แค่นั้นเอง รวมไทยสร้างชาติเนี่ยผมพูดในเรื่องของวาระอื่นเนี่ยมั้งถ้าเราจำได้นะ เราต้องรวมพลังกันในการสร้างชาติของเราเดินไปข้างหน้าจากผมพูดในนามนายกรัฐมนตรีไงก็เขาก็ไปตั้งเป็นชื่อพรรค นะผมไม่ได้ไปสั่งเขาตั้งชื่อพรรคนี้เมื่อไหร่ล่ะผมไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคเลยนะ
Wow.
แล้วผมก็อยู่ประชารัฐอยู่ตอนนี้ไม่ใช่หรือมันจะไปที่ไหนอะ เขาเป็นคนสนับสนุนผมเป็นนายกรัฐมนตรี ใช่ปะ ก็ตอนนี้ก็ยืนยันมาอย่างนั้นไปตลอดนะ มีปัญหาอะไรอ่ะ
Wow.
ก็คิดอยู่ ก็ยังไม่พูดอ่ะ ทำไมต้องไปโน่นไปนี่ต่อไปเรื่อยไปเรื่อยเธอถามอย่างนี้ฉันไม่ตอบอ่ะ อยู่ไหนฉันก็ทำได้
ผมก็ดูแล้วเนี่ยก็ลองเอาผู้ที่อยู่ในข่ายที่จะเป็นผู้นำประเทศได้มาเรียงกันดู เราก็จะเห็นว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็มีผลงานเอามาดูผลงานเนี่ย ถ้ามาเทียบกันนะ
นะโอเคนะ